พี่รถพี่รถรถรุ่นนั้นรถรุ่นอะไรหรอ
เอาไม่รู้จักหรอ ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger ไม่ Raptor นี้ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพบกับเซลล์รถที่เต็นท์รถ Triple-T วันนี้เราจะมาดูรถ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที สีน้ำเงิน ปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์ สองจุดสอง หก สปีด ด้านข้างจะเป็นรังผึ้งหกเหลี่ยม เร้าใจดีไซน์สปอร์ต กระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยว มาพร้อมกับบันไดแข็งแกร่งทนทานสไตล์ Ford Ranger มาพบกับด้านในจะเป็นคอนโซลสีดำตัดกับสีเทา โฉบเฉี่ยวเร้าใจดีไซน์สปอร์ต ดีไซน์สวยหรูมีปุ่มกดล็อก ด้านข้างมือจับ แจ๋ว เบาะสวยหรู ด้านข้างจะมีปรับขึ้นลง เฉียบ เราจะมาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน เสียงเครื่องยนต์นุ่มนวลทุกสัมผัส สไตล์ Ford Ranger ไม่ Raptor เครื่องเสียงมาพร้อมกับจอแสดงผลดิจิตอล
เจอคนดีพี่นี้ก็พลอยดีใจ
ขับขี่ปลอดภัยสไตล์ Ford Ranger by รจนามาพร้อมกับดีไซน์สวยหรู ไฟส่องป้ายทะเบียนกับ Ford Ranger ไม่ Raptor เราจะมาพบกับเครื่องยนต์ภายใน เครื่องยนต์ สองจุดสอง หก สปีด ก็จบลงแล้วกับการรีวิว Ford คันนี้ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นออกรถจบที่ หนึ่งพัน บาท ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ออกรถจบที่ หนึ่งพัน บาท ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพกับเต็นท์รถ Triple-T ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เซลล์รถ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า